สวัสดีครับ พบกับผมนะครับ ประสงค์ก้อนเพชรในช่องพี่สงค์จ้านะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านนะครับ มาทำบุญนะครับ วัดบางพลีใหญ่วัดหลวงพ่อโตนะครับ เป็นประเพณีรับบัว ปีนี้จะจัดวันที่ 25 ถึง 3 ตุลาคม ส่วนงานรับบัวจะเป็นวันที่ 1 วันนี้นะครับ รับบัวตอน 7 โมงเช้า แต่สำหรับผมไม่ได้ไปในงานนะครับ วันนี้ช่วงเช้าผมไม่ได้ไป จุดซื้อดอกไม้ธูปเทียนนะครับ เพื่อที่จะเข้าไปปิดทอง ข้างในพระอุโบสถนะครับ ตอนนี้ผมก็เข้าไปข้างในนะครับ เพื่อที่จะไปไหว้พระปิดทอง จุดนี้จะมีระฆังให้เขียนนะ อันนี้ผมจะเขียนชื่อช่องของผมนะครับ เพื่อที่จะไปแขวนไว้ครับ ตรงนี้คือจุดแขวนระฆังนะครับ อันนี้คือหน้าอุโบสถนะครับ ที่จะเข้าไปกราบนมัสการหลวงพ่อโตนะครับ บุญใดที่ข้าพเจ้าได้ทำในวันนี้ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ จงมีความสุขความเจริญนะครับ ยังไงก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ตอนนี้ผมเข้าไปข้างในนะครับ เพื่อที่จะไปกราบนมัสการหลวงพ่อโตนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ